นะคะอ่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านนะคะอ่าณตอนนี้เราได้มาอยู่หน้าที่ศาลพ่อดำนะคะ ปู่ขุนหาญชาญชัยที่วัดป่าบ้านเหล่านะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการนะเฉลยชี้แจงบอกข่าวนะคะ เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกท่าน เอ่อณสถานที่ที่เราจะได้จัดทำดั้งเดิมเราจะเทพื้นทั้งหมดนะคะ เรียบกับพื้นที่เดิม แต่ณตอนนี้ที่ดินนั้นดินมันยังหาไม่ได้นะคะ คือมันช่วงติดช่วงหน้าฝนแล้วก็ต้องรอให้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว มันก็จะรอประมาณอีกสองเดือนสามเดือนก็เกือบเป็นต้นปีนะคะ มันจะนานไปนะคะ นานไปแล้วตอนนี้เอ่อ ทางเราอ่าได้ได้คุยกับครูบาอาจารย์แล้วนะคะ ท่านก็เลยแนะนำว่าให้เอาดินมาเทเฉพาะในส่วนที่เราจะสร้างนะคะ เป็นตัวศาลให้กับปู่ดำนะคะ หรือพ่อดำขุนหาญชาญชัยเรานะคะ แล้วก็อิฐหินนะคะทรายมาลงแล้วก็จัดการสร้างนะคะ แต่ตอนนี้เอ่อ ก็หลักๆนะใช้คำนวณขั้นก็น่าจะอยู่งบ น่าจะอยู่ในงบประมาณ เท่าไหร่เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่น แปดหมื่นบาท นะคะ ถ้าเราเติมทั้งกระจกทั้งอะไรทั้งเสาทั้งอะไรนะคะ คือเราจะทำแบบดีที่ปิดปิดปิดเปิดได้เลยนะคะนะตรงนี้แล้ว เราก็จะแจ้งอีกเรื่องหนึ่งให้ทราบในวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันเสาร์นี้นะคะ เราจะมาที่ หน้าศาลพ่อดำนะคะ ขอฝาก เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกท่าน และผู้ที่ได้เข้ามาติดตามชมนะคะ ช่องวันรุ่งรวยนะคะ ได้รับรู้รับเห็นท่านใดว่างนะคะ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดใกล้เคียงนะคะ พื้นที่ร้อยเอ็ดนี้ก็เชิญมาได้นะคะ ในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ ตุลานี้เราจะมาร่วมนะทำพิธีแล้วก็ขอพรกับพ่อนะคะพ่อดำขุนหาญชาญชัยนะคะ ในวันที่สามสิบเอ็ดเพื่อจะขอโชคนะคะ โชคลาภในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ก็ขอเรียนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ได้ผู้ใดว่างก็ผู้ใดมีจิตศรัทธาเชื่อมั่นอยู่แล้วนะคะ ติดตามผลงานอยู่แล้วก็ขอเชิญนะคะ มาร่วมกันนะคะ พร้อมเพรียงกันที่วัดป่าบ้านเรานะคะ ในวัน ในวันที่ สามสิบเอ็ดวันเสาร์นี้ เวลาก็เริ่มตั้งแต่ เอาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ เริ่มตั้งแต่ห้าโมงเช้า
จะเสมาทัน
อ่านะคะฮะ
มาทันไหมเรา
ห้าโมงเช้านะคะ วันเสาร์ห้าโมงเช้านะคะ เป็นต้นไปนะคะ ใช้คำว่าเป็นต้นไปนะคะ มาเราจะทำถึงป่ายแล้วก็จะได้มีการอาบแสงจันทร์นะคะ แสงแสงจันทร์ก็คือเอาดาบพ่อนั้นอาบแสงจันทร์ที่ท่านบอกไว้เพ็ญสิบห้าค่ำนะคะ ก็คือตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดพอดี แล้วก็จะมีชี้แจงนะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่จะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะคะ พื้นที่ที่เราจะจัดสรรสร้างศาลาเราจะทำให้เสร็จนะคะ เราก็จะได้มีโชคมีลาภกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี พี่เข้ามาชี้แจงนะคะเกี่ยวกับเรื่องในวันที่ท่านสั่งไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องมามาเลยเกี่ยวกับเรื่องอ่ามะพร้าวเกี่ยวกับเรื่องน้ำผึ้งนะคะที่ที่ปู่ดำได้บอกเราไว้ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะอ่าค่ะ
จ้าขอบสวัสดีค่ะ วันนั้นพ่อบอกว่าให้เอามะพร้าวแก่หนึ่งลูกมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูก แล้วก็น้ำผึ้งคนละขวด จริงๆ พ่อบอกให้เอาแก้วหนึ่ง เอาขวดก็ได้เยอะพ่อบอก เอาไปรักษาโรคโรคอะไรก็หาย วันนั้นถ้าใครจะเข้ามาอยากได้ยาที่พ่อทำให้ก็ให้เตรียมมานะคะ
อ่ามีมะพร้าว
พ่อว่าให้เอามาวันเดียวนี่แหละ คือวันเพ็ญนี่แหละ ถ้าใครอยากได้ไปรักษาโรคอะไรก็ได้พ่อจะทำให้วันนั้น
ก็คือวันเสาร์
ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี่แหละค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ให้ทุกท่านมามาร่วมกันนะคะก็นำมะพร้าวมะพร้าวอ่อนน้ำผึ้งนะคะแล้วก็แล้วแต่ที่ท่านจะเตรียมมานะคะเพื่อท่านจะได้เสกเป็นยารักษาโรคให้แล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะนะคะแล้วเราก็เลยได้ชี้แจงมาให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะแล้วตอนนี้ถึงความคืบหน้าแล้วก็เราไม่ได้นิ่งเฉยนะคะทางช่องวันรุ่งรวยหรือสายบุญวันรุ่งรวยนะคะเราก็ดำเนินการนะคะแล้วบอกกล่าวพรุ่งนี้ท่านใด ที่ว่างนะคะก็ชมคลิปเราได้นะคะพรุ่งนี้เราจะไป บวงสรวงแม่ตะเคียนทองนะคะอยู่ที่วัดโพธิสมพรนะคะบ้านบอนเขียวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพรุ่งนี้สามารถชมคลิปได้ในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายขึ้นไปนะคะอ่าบ่ายโมงบ่ายสองนะคะบ่ายสองยาวถึงเย็นหรืออาจจะถึงจนค่ำเลยนะคะช่วงค่ำนะคะช่วงค่ำนะคะช่วงค่ำนี้ก็ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเตรียมชมแล้วก็ติดตามผลงานเพื่อจะขอโชคนะคะแม่ตะเคียนที่นั่นก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าเราได้ เคยอัญเชิญแล้วก็ให้โชคมาทุกๆงวดนะคะให้ให้มาแล้วนะคะทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็หวยฮานอยนะคะแล้วก็ยาวไปถึงหวยลาวนะคะท่านก็ให้มาก็ถือว่าแม่นก็ศักดิ์สิทธิ์อีกนะคะแต่เรายังไม่ได้นำเสนอผลงานแต่พรุ่งนี้เราก็จะบวงสรวงเพื่อนำเงินนั้นไปสร้างนะคะหอระฆังนะคะที่บ้านโพธิสมพรบ้านบอนเขียวนะคะสร้างหอระฆังให้กับวัดนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะได้มาชมแล้วก็มีโชคลาภนะคะแล้วก็มามาร่วมนะคะเป็นสะพานบุญกับเรานะคะนะคะที่ทุกหลายๆที่แล้วก็ ก็ฝากขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจกับ ชาวบ้านนะคะบ้านหัวช้างนะคะวัดหัวช้างนะคะแม่ตะเคียนนะคะแม่สบายทองแม่สร้อยทองแม่พิกุลทองแล้วก็ปู่โสมนะคะที่เราไปทำพิธีให้แล้วก็ได้โชคกันนะคะได้โชคก็ดีใจกันทั้งหมู่บ้านนะคะก็คืออ่ะ ได้รวยรวยฮานอยกันนะคะถูกไปก็ได้เงินคนละหลายกันอยู่ก็ฝากดีใจด้วยนะคะขอแสดงความดีใจด้วยแล้วก็สิ่งใดที่อ่าเป็นสิ่งที่ดีๆก็ก็ฝากกันเอาไว้นะคะว่าอย่าลืม ท่องคาถานะคะแถม คาถาคาถาหรือว่าของดีนะคะสิคาถาศักดิ์สิทธิ์นะคะของท่านที่ท่านมอบไว้ให้คือคำว่าเสมามานะคะฝากคาถาของช่องวัลรุ่งรวยนะคะเสมามานะคะท่านให้ท่องคะท่องได้จะกินเดินนั่งยืนนอนวิปัสสนาเดินกรรมฐานเดินจงกรมทำอะไรอยู่นะคะทำการงานเลือกสวนไร่นาการค้าการขายท่องได้ตลอดเลยนะคะไม่จำกัดนะคะแต่ก่อนท่องท่องนะโมสามจบก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยเสมามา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 แล้วคุณก็อธิษฐานนะคะผลจากการที่ ได้พิสูจน์มาแล้วนะคะ เอฟ ซี ช่องวัลรุ่งรวยและชาวบ้านนะคะท่อง ถูกเลขกันนะคะ ทุกทั่วหน้าสองกรณีแม่ค้าที่ขายของฝนตกนะคะขายของไม่ได้นะคะแต่เขาท่องเสมามาขายของดีทั้งวันไม่ได้นั่งเลยค่ะเพราะ สนุกกับการขายของจากเสมามานะคะและในกลุ่ม บทพิสูจน์ได้ก็คือช่องอของ ฮานอยช่องวัลรุ่งรวยนะคะก็ได้ท่องกันก็ได้รับเงินทั่วหน้าอีกเหมือนกันนะคะฉะนั้นคาถานี้ได้ทั้งโชคลาภการงานนะคะการเงินค้าขายเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาท่องได้เลยค่ะร้อยแปดประการแล้วแต่ท่านจะอธิษฐานเรื่องใดก็อธิษฐานนะคะแล้วก็ขอพรนะคะเสมามาฝากไว้ด้วยนะคะถ้าถ้าเชื่อนะคะก็ขอให้ท่านอ่า นำไปท่องดูนะคะมันก็ไม่เสียหายแต่มันก็จะอาจจะมีอะไรนะคะพลิกนะคะกลับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนให้ท่านนะคะจากร้ายอาจกลายเป็นดีอาจจะโชคดีอย่างที่เราบอกทุกๆท่านนะคะก็ขอฝากคาถาดีๆไว้เพราะเป็นคาถาจากเบื้องบนนะคะที่ท่านมาให้แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะแต่ นำไปปฏิบัติและเราก็พิสูจน์ได้จริงนะคะไม่ใช่ว่าลมๆแล้งๆแต่มันก็เป็น ข้อความหรือเป็นคาถาที่พิสูจน์ได้ว่าเราท่องแล้วเกิดอะไรขึ้นสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นนะคะนี่ก็คือเอ่อพ่อแม่พี่น้องได้ได้โทรออกมาเมื่อเช้านี้ก็ชาวบ้านบ้านหัวช้างก็ได้โทรมานะคะ ว่าสิ่งที่ต่างๆที่ไปบอกวันนั้นวันที่บวงสรวงนะคะแม่นางไม้แม่นาตะเคียนทองวัดหัวช้างนะคะที่บ้านกุดลังจังหวัดสารคามทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพูดเป็นจริงหมดนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านบอกก็ได้โชคกันทั่วหน้านะคะเมื่อเช้าก็บอกว่าได้รวยกันทั่วนะคะยังไม่ได้เลยอย่างน้อยก็ได้หลักพันกันนะคะเกือบเกือบทุกท่านเลยนะคะคนคนคนที่ได้ได้นำไปเล่นนะคะหรือนำไปไปนั่นก็ถูกกันนะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เราจะบอกว่าเลขอาจจะวนไปนะคะวนไปถึงจนหวยรัฐบาลเลยค่ะวันที่หนึ่งพฤศจิกาคุณสามารถสับเปลี่ยนและอย่าลืมตัดสองตัวนะคะ เก้าสี่เจ็ดก็เป็นหกสี่เจ็ดนะคะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมตัดหกสี่สี่หก เก้าสี่สี่เก้า หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอย่าลืมนะคะสองกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะสองกับเจ็ดตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะอย่าลืมกลับติดไว้นิดหน่อยก็ยังดีนะคะอย่างน้อยเป็นค่าขนมก็ก็ยังดีนะคะ
สามกับแปด สามกับแปดก็ตัวเดียวกัน
สามกับแปดนะคะสามกับแปดก็ตัวเดียวกันนะคะเลขจะมีอยู่สามตัวนะคะสองกับเจ็ดนะคะหกกับเก้า หกส่วนมากจะกระดกเป็นเก้านะคะคุณอย่าเล่นประตูเดียวนะพลิกนิดนึงติดไว้นิดหน่อยเพื่อเป็นค่าขนมก็ยังดีนะคะหกกับเก้านะคะแล้วก็สามกับแปดนะคะก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะตรงนั้นที่ท่านให้ก็ออกทั้งศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ดทั้งสามตัวตรงทั้งสองตัวนะคะวนวันนี้ก็ขอให้ห้องอ่ากลุ่มวันสายวันรุ่งรวยนะคะทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ที่ได้ชมทุกท่านแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่บ้านหัวช้างทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะคะมีโชคมีลาภนะคะถูกเลขถูกเบอร์ถูกหุ้นถูกลอตเตอรี่แล้วก็มั่งมีมั่งมีสุขีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ฝากไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้เราได้ชี้แจงแล้วเรานำมานี่มาขอพรพ่อเพื่อจะมาบอกกล่าวนะคะว่า เราจะจัดการนะคะจัดสร้างจะทำแบบให้ให้เป็นถาวรแล้วทำให้เร็วนะคะจากที่ดินเราจะมาเพิ่มเติมหมดนั้นมันมันจะไม่ทันนะคะเพราะมันนานพอเราผัดนะคะมันก็จะกลายเป็นผัดไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเราต้องรอก่อนนะเลขวันนี้เราต้องรอรอรอเราไม่อยากรอนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะรับรู้ด้วยนะคะว่าเจตนาเราก็อยากสร้างอยากทำส่วนท่านใดนะคะอยากจะร่วมทำบุญนะคะเพิ่มเติมก็ เข้ามาได้นะคะ ร่วมสร้างเรายินดีรับนะคะเพราะปัจจัยใช้เยอะอยู่นะคะใช้เยอะอยู่นะคะเผื่อพ่อจะ ประทานพรให้เรานะคะมากๆนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็เราต้องมานะคะเพื่อเอา ดาบนี้อาบแสงจันทร์ให้พ่อนะคะแล้วก็มาทำมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำผึ้งมาทำยารักษาโรคนะคะจาก เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่ว่างนะคะเราก็เลยบอกกล่าวให้เตรียมตัวนะคะยังมีเวลาเตรียมตัวสามวันนะคะพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องนะคะสามวันก็คือเราจะมาทำวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ก็ใกล้กับ ต้องเสี่ยงโชควันรุ่งขึ้นก็คือพูดง่ายๆใกล้หวยออกเลยนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะได้มาร่วมกันเยอะๆก็ยิ่งดีนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดไม่ได้มาก็สามารถ ชมนะทางช่อง YouTube ของวันรุ่งรวยนะคะแล้วก็อธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันนะคะส่วนท่านใดไม่ได้มานะคะก็ก็อยากให้อ่าเป็นกำลังใจให้ให้ ให้กับทางช่องวันรุ่งรวยแล้วก็ ผลงานของเราด้วยนะคะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็กราบขอขมามาณที่นี้แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณนะ ท่าน ที่น่ารักท่านที่ใจดีนะคะได้ร่วมโอนร่วมสร้างมาบางท่านก็ไม่ได้ต้องการเข็มกัดแต่ก็ร่วมสร้างมานะคะแล้วท่านใดที่จะสร้างเข็มกัดยังยังคงมีอยู่นะคะยังคงมีอยู่แต่ก็ไม่เยอะแล้วนะคะไม่เยอะแล้วก็สามารถ สามารถร่วมนะคะ ร่วมสร้างบุญตรงนี้ได้นะคะ เพื่อจะสร้างศาลให้ให้ท่านสำเร็จนะคะ เสร็จสิ้นเพื่อเราจะได้โชคลาภก้อนใหญ่กันนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็เลยจะชี้แจงนะคะ ว่าเออเราจะมาทำพิธีบอกกล่าวให้ เอฟ ซี ได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนนะคะ เตรียมตัวก่อนนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะวันที่สามสิบเอ็ดเวลาก็ตั้งแต่พูดง่ายๆ คือเอาตั้งแต่เที่ยงไปเลยนะคะ เที่ยงนะพักการข้าวก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมงนะคะอ่าตรงนั้นนะคะ เราได้จัดสรรกันนะคะ ก็ขอฝากขอบพระคุณนะคะมากๆนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ของเรามีใครบ้าง ยัง ค่ะค่ะก็ขอฝากขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ติดตามติดตามชมนะคะผลงานของเรานะคะ ก็ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ